สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ วันนี้นะคะก็จะมาขออัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของคุณไอซ์นะคะ เพราะว่าเมื่อช่วง กลางวันเนี่ยมี่ก็ได้พูดถึงคุณไอซ์นะคะว่าจะได้รับการพิพากษาวันนี้ แล้วหลังจากที่มี่พูดเนี่ยผลมันก็ออกมานะคะว่าคุณไอซ์เนี่ยได้รับการพิพากษา จำคุกหกปีแล้วก็ไม่รอลงอาญา แต่เมื่อ การเวลาผ่านไปนะคะก็ปรากฏว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยดีใจก็คือคุณไอซ์เนี่ยได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้แต่ว่าอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าหน้าสิ่วหน้าขวานมากเพราะว่ามัน เทียบเท่ากับอนาคต ทางด้านการเมืองของคุณไอซ์เลยซึ่ง เราทราบนะว่า มันไม่ค่อยมีใครที่จะเข้าข้างทางฝ่ายเราอยู่แล้วแล้วในการพิพากษาถึงหกปีเนี่ยเป็นอะไรที่ยาวนานมากออกมานี่คือสามสิบกว่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคว่าบุญว่าบาปนะคะก็ได้รับการประกันตัวออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องขอแสดงความยินดีกับคุณไอซ์ด้วยแล้วก็อาจจะทำให้ทางฝ่ายของสลิ่มเนี่ย ไม่พึงพอใจนะเพราะตามที่เราได้เห็นเนี่ย ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะนะว่าเอ๊ะทำไมคนล้มเจ้านะคะคนที่ จ้องจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรแบบนี้แล้วก็มีการจับจ้วง แล้วก็วาจาเนี่ยคือไม่รู้ที่ที่ต่ำที่สูงอะไรแบบนี้ทำไมถึงได้รับการ ยกเว้นนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่พอใจนะพูดจริงๆเพราะว่าไม่ได้ตามไป อ่าน นะคะแล้วก็ในกรณีของคุณไบรท์ชินวัตรเนี่ย ก็ตีคู่กันมาเลยนะคะวันนี้เนี่ยแล้ว ขอเล่าคร่าวๆนะคะก็คือเมื่อเช้าเนี่ยมีได้พูดว่าคุณไบรท์เนี่ยน่าจะรอดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็รอดแล้วการโหมโรงของเขาเนี่ยก็ทำให้เราเห็นนะว่า เขาก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือวิถีของการเอาตัวรอดของตัวเองก็คือ พยายามที่จะเอาเรื่องราวของคุณงามความดีกลับตัวกลับใจ ทำให้เขานั้นอยู่รอดปลอดภัยอะไรแบบนี้แล้วก็คาดว่า เนี่ยก็คงจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนบาปแล้วเขากลับตัวกลับใจมีการไปเข้าเฝ้าแล้วก็ขอ พระราชทานอภัยโทษนะที่ผ่านมาก็คือด้วยวาจาการแสดงออกทางด้านสาธารณะว่าเขาไม่เอาด้วยกับสามกีบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าหลงผิดมากแล้วก็ตอนนี้มีพระเดชพระคุณนะคะพระบารมีของ องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาดลบันดาลดลจิตดลใจเบิกเนตรเขาให้เขาเนี่ยตาสว่างเห็นธรรม โอ้โหสารพัดนะคะที่จะอ้างมาแต่ว่าโอเคก็ผลออกมานะคุณไบรท์ชินวัตรเนี่ยก็ไม่รอลงอาญานะคะแล้วก็ ถูกตัดสินออกมาน่าจะประมาณสามปีแต่ว่าอันนี้เราต้องพูดด้วยความยุติธรรมนะว่าถ้าสมมติว่าคุณไบรท์ชินวัตรเนี่ยมี สตางค์นะคะก็คืออาจจะได้รับการประกันตัวเหมือนเหมือน เหมือนคุณไอซ์เนี่ยแหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่ เราไม่แน่ใจนะคะว่าในส่วนของทางศูนย์ทนายเนี่ยเขามีการพูดคุยอะไรกันเปล่า นะแต่ว่าโอเคเขาไม่ให้ ใช้เงินประกันตัวของกองทุนราษฎรประสงค์แล้วก็เลยเป็นเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไบรท์ชินวัตรเนี่ยต้องเข้าเรือนจำนะคะแล้วก็มีการ วิพากษ์วิจารณ์แหละนะคะต่อแต่โอเคในคลิปนี้นะเราจะแสดงความยินดีคุณไอซ์ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอข้ามในกรณีของคุณไบรท์เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าณวันนี้นะคะที่คุณ รักชนกเนี่ยเรียกว่า หายใจหายคอกันแทบไม่คล่องเลยเนี่ยก็ออกมาแสดงความยินดีกับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมี่ขอไปดูถึงความคิดเห็นก่อนหน้านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะพวกบรรดา เซเลบทั้งหลายนะคะที่ได้แสดงความคิดเห็นก็น่าจะไปเริ่มที่ คุณ คุณถึกก่อนก็แล้วกันนะคะคุณใบตองแห้งเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้แต่ละคนเนี่ยก็หวั่นอกหวั่นใจ นะเรามาดูกันนิดนึงว่า คุณถึกแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไร อืมอันนี้อันนี้รู้สึกเมื่อเช้ามีจะอ่านไปแล้วเนอะก็คือคุณถึกเนี่ยออกมาดักทางศาลนะคะว่าเฮ้ยคุณจะมาตุกติกคุณจะมาล่าช้าอะไรแบบนี้ไม่ได้นะเพราะมันเท่ากับเป็นอนาคตของสสไอซ์เลยก็คือถ้าคุณพลาดคุณกลั่นแกล้งเขามาแต่นิดเดียวเนี่ยสมมตินะสมมติว่าในกรณีของ บุคคลทั่วไปเนี่ย ศาลก็คงจะมีการกลั่นแกล้งว่าเออให้ประกันมันช้าหน่อยวะ ยังไงเดี๋ยวให้มันเข้าคุกสักวันหนึ่งให้มันรู้สึกให้นอนคุกสักวันหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายคนนะที่เจอลักษณะแบบนี้บางครั้งก็ มาตัดสินเอาช่วงตอนเย็นของวันศุกร์อะไรแบบเนี้ยก็คือให้นอนคุกไปสักสองคืนอะไรแบบเนี้ยคือเจอบ่อยมากนะในในลักษณะแบบเนี้ยคือคุณถึกก็เลยดักไงว่าเฮ้ยถ้าคุณทำแบบเนี้ยมันมันไม่เหมือนกรณีอื่นนะคือคุณไอซ์เนี่ยจะถูกพิพากษาให้หลุดจากความเป็นสสทันทีนะคะก็มีการดักแบบนี้ก็ปรากฏว่านะคะว่าบุญบ้าบาป ก็คือได้รับการ ประกันตัวออกมาโอเคเดี๋ยวไปดูในในแง่ของคุณสมศักดิ์สักนิดหนึ่งนะคุณสมศักดิ์อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าลองเปรียบเทียบนะคะในกรณีที่ว่า ขับรถไปชนก็คือหมอกระต่ายอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าติดคุกเพียงแค่หนึ่งปีสิบห้าวันเทียบกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะคะหกปีก็คือในคดีของคุณไอซ์นะคะหรือว่าในกรณีของบ้านฉันก็คือสี่สิบสามปีหกเดือนประเทศนี้เนี่ยคุณเห็นชีวิตคนเป็นอะไรเวลาพูดถึงคนเนี่ยดัดจริตแค่ไหนนะคะนี่ก็เห็นด้วยเลยอืมทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่านะมันไม่ยุติธรรมต่อมาเดี๋ยวมาดูในสิ่งที่คุณสมศักดิ์ได้โพสต์นะคะมันเป็น สิ่งที่คุณสมศักดิ์เนี่ยยกขึ้นมาให้เห็นว่านี่คือข้อความที่ทำให้คุณไอซ์เนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะคะก็คือ ข้อความที่แคปออกมาบอกว่าวันที่สิบสิงหาคมปีหกสี่มณีรัตน์เลาวเลิศนะคะประชาชนทั่วไปได้แจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับคนที่ใช้ทวิตนะคะก็คือคุณไอซ์หรือว่าคุณไอซ์รัชนกหรือเปล่าเขาบอกว่ากรณีที่พบทวิตดังกล่าวเนี่ยทวิตข้อความแล้วก็รูปภาพจำนวนสองโพสต์นะคะเกี่ยวกับการผูกขาดวัคซีน โควิดนะคะแล้วก็ขอ ขออภัยนะแล้วก็แคมเปญ ยี่สิบแปดกรกฎาคมร่วมใจใส่ชุดดำโพสต์นี้เนี่ยมีภาพประกอบซึ่งภายในเป็นลักษณะ คนที่ถือป้ายข้อความว่าทรราช ผู้ปกครองบ้านเมืองที่ใช้อำนาจสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองแล้วก็อีกข้อความหนึ่งก็เป็นการรีทวิตจากทวิตที่ใช้ชื่อว่านิรนามโดยโพสต์เอาไว้ในวันที่สิบหกตุลาคมปีหกสามเป็นภาพป้ายข้อความที่หน้าทำเนียบรัฐบาลว่าเราจะไม่เป็นไทย แล้วก็เขียนข้อความประกอบว่าเราจะไม่เป็นไทยจนกว่ากษัตริย์จะถูกแขวนจุดๆๆด้วยลำไส้ ของขุนนางคนสุดท้ายที่เป็นคำกล่าวของเดอนี่ ดิเดโรนะเป็นนักปรัชญาฝรั่งเศสแล้วก็มีแฮชแท็ก ประกอบจากนั้นก็มีบุคคลอื่นเนี่ยรีทวิตของคุณนิรนามเนี่ยประกอบข้อความอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ account ที่เป็นเหตุในครั้งนี้จึงมีการรีทวิตข้อความของทั้งสอง account ดังกล่าวนะคะก็คือ เป็นการพิพากษาว่าเนี่ยในโทษที่หกปีเนี่ยเพราะว่าคุณเนี่ยหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายทางสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ตัดสินนะคะว่าสมควรที่จะโดน ในส่วนของ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะคะก็ เอ่อเรียกว่าเห็นไหมคะว่ารอด ปากเหี่ยวปากกามาเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการได้รับการประกันตัวครั้งนี้แต่อย่าลืมนะคะว่าการประกันตัวครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะรอดฉลุยนะเพราะถ้าในศาลต่อไปเนี่ยโดนก็โดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันมันเป็น จังหวะชีวิตที่ทำให้เราเนี่ย ผ่านพ้นมาได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมี่เคยพูดมาหลายครั้งแล้วนะคะว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะ ทำให้เราเนี่ย สะดุดลงได้ คือเข้าใจอะนะว่าการแสดงออกเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นที่ที่เสรีและเป็นเสรีภาพ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณเนี่ยอยู่ในที่สว่าง มันก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยกลั่นแกล้งได้ ก็คืออย่างที่คุณไอซ์เนี่ยจะเจอแคปข้อความนี้เยอะมากนะ แล้วรวมทั้งตอนนี้สลิ่มเนี่ยก็พยายามที่จะกระพือด้วยนะ ในการที่คุณไอซ์เนี่ยมีการทวิตแล้วมีการเสียดสีถึง สถาบันอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ปล่อยเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือเขาจะตอกย้ำว่า เออ ไอซ์เนี่ยไม่ควรที่จะได้รับการประกันหรือว่าไม่ควรที่จะได้รับการรอลงอาญาอะไรก็แล้วแต่ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเอ้ยไม่เห็นสำนึกเลยหรืออะไรแบบนี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยพูดไปแล้วนะว่าการที่คุณจะมาเป็นนักการเมืองเนี่ย คือมัน เหมือนกับคุณแหย่ขาเข้าคุกไว้แล้วหนึ่งข้างอ่ะ มันก็เลยทำให้สสของพรรคก้าวไกลตอนนี้คือโดนตรวจสอบเยอะ โดนขุดทวิต โดนขุด Facebook นะ แล้วก็หลายๆคนเลยไปโดนแคปข้อความในสมัยก่อน มาเยอะแยะมากมาย อันนี้คืออุทาหรณ์ค่ะ ถ้าคุณจะก้าวเข้าสู่การเมืองเนี่ย คือต้องเหลียวหลังไปดูก่อนนะ แล้วไม่ได้หมายความว่าคุณกลับไป ลบ ข้อความแล้วมันจะรอดนะ เพราะคุณอย่าลืม ตราบใดที่คุณโพสต์ข้อความหรือว่าแสดงความคิดเห็นผ่านทางด้านสื่อโซเชียลเนี่ย มันจะถูกบันทึกเอาไว้ในอินเทอร์เน็ต เพราะ หมายถึงว่ามันอาจจะมีคนแคปข้อความเอาไว้ ในอดีต แล้วมีการส่งต่อไปหาคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังวนเวียนอยู่ในสังคม วนเวียนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ วันใดวันหนึ่งนะคะ มันถูกขุดขึ้นมา มันก็จะถูก repeat ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่ามันหนักหนามากในในเรื่องของการบันทึกผ่านทางด้านอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันไม่สามารถลบได้จริงๆ นอกเสียจากว่าคุณจะเป็นพวก ดี อี อะไรอย่างเงี้ย เออ ที่จะสามารถ สั่งการแบบ ปิดข่าวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันต้องเป็นลักษณะ เป็น เป็นระดับกระทรวงอะไร หรือว่าคนที่สามารถแฮ็กอะไรก็ได้อะเนาะ อันนี้สำหรับคนที่มีความรู้ทางด้านอินเทอร์เน็ต แต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยคืออันตรายมาก ที่ผ่านมาก็อย่างเช่นคุณช่ออะไรเงี้ย เห็นไหม ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยังเป็นนักศึกษา ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่ชัดเจน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อน อย่าลืมนะคะว่าเพื่อนในรุ่นของเราเนี่ย หรือว่าที่ทำงานของเราเนี่ย มันมีทั้งสลิ่มและไม่สลิ่ม มีทั้งหัวรุนแรงแต่อาจจะแอบซ่อนไว้ก็ได้ สมมติว่าเขาอาจจะไม่พอใจคุณ ช่อมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงแต่เฮ้ยกูเคยเก็บไว้นะไอ้ข้อมูลอันนี้หรืออะไรประมาณเนี้ยถึงเวลาเฮ้ยหมั่นไส้ตอนนี้มันเป็นสสแล้วเอาปล่อยเลยดีกว่าข้อความที่กูแคปเอาไว้อะไรแบบเนี้ยอย่างคุณไอซ์เนี่ยก็มีก็มีก็เชื่อนะว่าน่าจะมีคนที่หมั่นไส้คุณไอซ์นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณไอซ์ก็มีการภาพมีการโพสต์ภาพที่อาจจะดูเซ็กซี่นิดนึงอะไรเงี้ยก็จะมีผู้หญิงหลายๆคนที่ที่ออกมาดิ้นน่ะนะว่า ทำตัวแบบนี้ไม่เหมาะสมแต่แต่ว่าโอเคมีมีก็ไม่ได้หมายถึงว่ามีส่งเสริมในสิ่งที่คุณไอซ์โพสอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าบางคนก็มองว่าเป็นสิทธิเสรีภาพอันนี้เราเข้าใจแต่ว่าคือเวลาที่คุณก้าวเข้ามาอยู่ในสปอตไลท์ที่มันฉายแสงเนี่ยอย่าลืมนะคะว่ามันจะต้องโดนโจมตีอยู่แล้วแหละที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหมิวนะคะของพรรคก้าวไกลก็ก็โดนเหมือนกันในลักษณะที่ว่าเออเข้า สถานบันเทิงหรือว่า มีการคลุกเคล้าอบายมุขอะนะอบายมุขในที่นี้คือไม่ใช่หมายถึงว่าการพนันนะเราหมายถึงพวก เข้าผับเข้าบาร์ดื่มเหล้าเมาไม้อะไรเงี้ยมันมันมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าคุณหมิวเนี่ยเขาเขามาจากคนบันเทิงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิเสรีภาพคนเรามันก็สามารถทำได้นะเวลาไป hang out กับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นไหมคะพอเวลาออกมาเป็นสสปุ๊บเนี่ยมันก็จะโดนขุดพฤติกรรมทั้งหมดเลยอะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณจะเป็นดาราก็ตามแต่ว่าคนเขาก็จะสืบประวัติไปไงว่าเฮ้ยคุณไว้ใจให้คนเนี้ยมาเป็นสสได้ไงวะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยเมาแล้วเรื้อนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าโอเคอันนี้มีแค่เล่าให้ฟังนะมี่ไม่ได้หมายถึงว่ามี่ว่าคุณไอซ์หรือว่าคุณหมิวนะเราแค่เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราเคย เราเออเราเราอาจจะเคยเรื้อนมาในอดีตอะไรแบบนี้แล้วแล้วเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่ามี่เคยพูดในประเด็นนี้ไปแล้วว่ามนุษย์คนเราอ่ะมันไม่มีใครขาวสะอาดหรอกมันไม่มีใครแบบทำดีมาตั้งแต่เกิดหรอกคือมันต้องมีในช่วงระยะเวลาที่เราเป็นวัยรุ่นเรามีผิดพลาดเราแบบไม่ได้เรื่องเราแย่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอการเวลาผ่านไปถ้าเราปรับตัวให้ดีขึ้นมี่ก็คิดว่ามันน่าจะโอเคถูกไหมคะก็เนี่ยแหละคือมันเป็นเรื่องราวหนหลังก็ตามแต่ว่า คนที่เป็นคนฝ่ายตรงกันข้ามกับเราคนที่เป็นคน ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับเราแน่นอนนะคะเขาก็จะหยิบไอ้เรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาโจมตีเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังรวมทั้งพรรคก้าวไกลเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีคนจับจ้องมองอยู่เราก็ต้องตรวจสอบการการปฏิบัติของตัวเราด้วยนะอย่าอย่าเหลิงอย่าคิดว่าอะไรจะปกป้องคุณได้นะคะก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย ดูเขาเรียกอะไรดูดูก้าวก้าวย่างของตัวเองไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาด ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลมีบทเรียนเยอะเยอะมากนะคะพลาดไปก็เยอะ มี่เนี่ยเป็นคนที่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่อวยทุกคนเหลิงแต่จะเตือนสติทุกคนเสมอนะคะในนามของพรรคก้าวไกลเนี่ยทำอะไรนะตรวจสอบตัวเองดีๆอย่าตกเป็น อย่าตกเป็นเหยื่อนะคะเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือว่าการก้าวพลาดไปก็ตามไม่ว่าจะเป็นคุณแจ้คุณปูอัดอะไร พวกนี้เห็นไหมคะว่าทุกคนเนี่ยเริ่มต้นไปได้สวยทั้งนั้นเลยอนาคตกำลังจะไปได้ไกลแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ตัวเองเคยทำแล้วซุกเอาไว้ใต้พรมเนี่ยโดยที่ว่า อาจจะคิดว่าไม่มีใครล่วงรู้แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วผู้หญิงไม่ได้เป็นแบบแม่พลอยในสมัยก่อนทุกวันนี้คือกล้าได้กล้าเสียคว้าได้คว้าจับได้จับหมับได้หมับนะคะแล้วก็ในกรณีของการเป็นนักต่อนะอย่างกรณีของบาสเนี่ยอันนี้อันนี้ขอพูดนิดนึงเนาะในกรณีของบาสเนี่ยก็ใช่เราเคยพูดไปแล้วแล้วก็หลังจากที่มี่ได้พูดไปเนี่ยมี่ไปดูข้อความทางทวิตโอ้โห คือแบบสุดๆอะเพราะมันมันต้องใช้คำว่าแบบเปิดโปงเลยดีกว่าเพราะว่า ภาพกล้องวงจรปิดที่เปิดออกมาเนี่ยคือผู้หญิงหน้าม้าน่ะบอกได้เลยแล้วก็ คุณตา พ่อเออดูคลิปบ้างแล้วหรือยังในการที่ว่าคุณมาแถว่า ลูกคุณเป็นคนดีอะไรแบบนี้แล้วถูกล่อลวงแต่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นมี่พูดไปแล้วมี่ไม่ได้เคยเข้าข้างบาสเลยไม่เคยชอบเขาด้วยซ้ำแต่ว่าเราพูดด้วยความเป็นธรรมว่าบางครั้งมันมันเนี่ยคือคุณต้องตามให้ทันอะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็แบบนี้แล้วอะ แล้วเขาอาจจะ ทราบมาก็ได้ว่า บาสเนี่ยหย่ากับเมียแล้วหรือว่า ในเคสของ การที่มีเงินมีทองจากการที่ลูกก็คือลูกสาวเขาที่ชื่อเบสอะเนาะก็ ก็ก็นับว่ามีมีความสามารถอะนะสามารถที่จะปลดหนี้ให้กับพ่อได้ทำมาหากินนะคะแล้วก็มีมีเงินทองให้พ่อให้แม่ซื้อบ้านอะไรเงี้ยก็ก็เรียกว่าพ่อพ่อผลาญไหมแต่ว่าลูกก็ทำแล้วก็กินดีอยู่ดีอะนะเพราะตัวบาสเองเขาก็อ้างอะเนาะว่าเอ้ยเขาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยจะ ถูกพิทักษ์ทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทุกวันนี้เขากินอยู่สบายก็ต้องใช้คำว่าอะไรอันนี้อันนี้ส่งของลูกอะเนาะก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยโอเค อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าผู้หญิงบางคนก็หาทางลัดอะไรแบบนี้อันนี้มี่ก็ไม่ได้เข้าข้าง เพศหญิงนะเราเราพูดด้วยความยุติธรรม เราไม่ได้เป็นพวกคลั่ง เฟมินิสต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเออไม่ชอบก็คือเราเราตัดสินถูกผิดว่าไปตามความจริงทีนี้เนี่ยพอผลมันออกมาแบบนี้เงิบ เงิบกันเลยเราเราก็ไม่แน่ใจนะว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณกันจอมพลัง <laughs> หรือว่าคุณตาคุณพ่อเนี่ยเออเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่ามี่ก็ได้ไปเห็นคลิปที่คุณกันจอมพลังเนี่ย พูดใส่คุณคุณตานะว่าเออคุณตายอมรับผิดไหมว่าเนี่ยมันสิ่งที่คุณตาพูดอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ก็แสดงว่าคุณคุณกันก็โอเคอ่ะเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาก็ออกตัวแรงด้วยการที่จะมาจัดการอะไรแบบเนี้ยก็โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของสังคมนะแล้วไม่เชื่อว่าในสิ่งที่มี่พูดเนี่ยก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยได้ได้รู้ว่าปัจจุบันนี้คุณไม่ได้เป็นคนล่าแล้วนะตอนนี้ผู้หญิงเป็นคนล่าแล้วเพราะผู้หญิงเนี่ยทุกวันนี้แรงมาก <laughs> นะก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เนอะในกรณีของบาสแล้วก็อ๋อใช่ผู้ตบท้ายก็คือมี่ได้ไปดู คลิปที่ นายตำรวจใหญ่ขอขอไม่พาดพิงกันละกันแต่ว่าคนนี้เป็นคนดังมากแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ดังในกรณีของสารวัตรนกนะแล้วทำให้เขาก็ปัจจุบันนี้ผันออกมาเป็นเป็นคนที่เล่น TikTok แล้วก็ให้ความคิดเห็นทางด้าน ของข้อมูลทางด้านกฎหมายคดีอะไรต่างๆทุกคนก็คงจะรู้อะนะว่า นายตำรวจท่านนี้คือใครแต่ว่าเขาก็ได้ออกมาพูดแล้วก็พูดในลักษณะเหมือนกับแบบ ถ้าจะพูดจริงๆก็คือเข้าข้างคุณบาสเนี่ยแหละเราเราก็พูดแนวนองว่าไอ้บาสเอ้ยมึงอะพลาดแล้วโดนโดนเล่นแล้วไงก็คือเอาง่ายๆเห็นไหมคะว่าคนที่มีประสบการณ์อะเขาเขาย่อมที่จะมองออกว่าผู้หญิงเข้าหาเขาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์บางอย่างเราก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมบาสเนี่ยถึงไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเป็นเหยื่อ แต่อาจจะเป็นไปได้นะด้วยความเมาไม้หรืออาจจะหลงตัวเองประหนึ่งว่าเออกูกูหลอกผู้หญิงมาชอบกูอะไรประมาณเนี้ยเออหรือว่า หรือว่าเอ้ยไม่เป็นไร ผู้หญิงอาจจะ อยากจะสนุกสนานอะไรประมาณนี้ก็คือเรามาจอยกันก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่า คือทุกวันนี้มันมันมันไม่ได้มีอะไรเพียงแค่นั้นแล้วมันมีในเรื่องของการหาผลประโยชน์การตบทรัพย์การแบล็กเมลอะไรด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็เราก็มองว่าเออบาสเนี่ยคิดน้อยไปหน่อยนะแล้วก็นายตำรวจท่านนี้ก็เหมือนกันก็บอก คือมันเห็นชัดอะว่าผู้หญิงคือมีประสงค์ที่ไม่โอเคอยู่แล้วเห็นไหมคะนี่คือในในแนวของเอ่อนายตำรวจเพราะฉะนั้นสิ่งที่มียกตัวอย่างเนี่ยก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะนี้พูดด้วยความสัตย์จริงนะ บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเบลมเหยื่อเพราะหลายๆคนจะพูดเลยเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้ยอย่าไปเบลมผู้หญิงผู้หญิงเป็นเพศที่ถูกกระทำคือไม่ใช่ไงมี่ถึงได้บอกว่าเราพูดด้วยความยุติธรรมเลยปัจจุบันนี้มันไม่ได้เป็นคนที่ถูกกระทำแล้วมันมันคือผุดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรถูกผิดก็ว่าไปตามความจริงอย่าได้ไปพิทักษ์ว่าเพศแม่นั้นเป็นเพศที่ สวยบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรเงี้ยเพราะว่าปัจจุบันนี้คือมันมีคดีความแบบนี้เยอะมากว่าผู้หญิงก็เป็นหนึ่งในอสรพิษด้วยเช่นกันในฐานะที่ว่านี่ก็ ก็อ่านข่าวมาเยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมแต่ว่า ขอขอหมายเหตุนะเราไม่ได้แก้ต่างให้บาสเป็นผู้ ขาวสะอาดนะคือเราต้องยอมรับเลยว่าบาสเนี่ยผิดเต็มประตูด้วยความที่ว่าคุณเนี่ยมีวุฒิภาวะมากกว่าเขาคุณมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเขาคุณเป็นข้าราชการด้วยแต่คุณเอาเพศของตัวเองเนี่ยขึ้นมานำว่าเฮ้ยกูเนี่ยได้กำไรกูได้ผลประโยชน์กูกูเทคไว้ก่อนกูกูกูถือว่าฟรีก็โอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผิดถูกไปว่านิสารแต่ว่าเราแค่วิเคราะห์ในส่วน เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองแต่ทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาจะสามารถสู้คดีได้หรือไม่ก็ว่ากันอีกทีเพราะว่าตอนนี้กล้องวงจรปิดอะไรต่างๆที่มันเปิดขึ้นมามันมันเห็นชัดเลยไงว่าเออคล้ายๆว่า สิบเจ็ดเนี่ยโกหกนะเพราะว่ามันมีการโทรศัพท์นักข่าวเนี่ยโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์พวกบรรดาเพื่อนๆคือโอละพ่อเลยนะ คือตัวน้องสิบเจ็ดเนี่ยบอกว่าเพื่อนเนี่ย เอ่อทิ้งเขาแล้วเขาเนี่ยเคว้งเขาก็เลยไปหากาด ซึ่งมันไม่ใช่ไงเพราะว่าเพื่อนเนี่ยพร้อมใจกันให้สัมภาษณ์เลยนะบอกว่าสาเหตุที่เขากลับก่อนเนี่ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยกลับมาที่โต๊ะแล้วหลังจากที่ถ่ายภาพกับคุณบาสแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมกลับแล้วยืนยันที่จะแซบนัวนะคะกับทางคุณบาสก็คือรู้เห็นเป็นใจไงว่าเออฉันจะอยู่ต่อกับผู้อะไรประมาณนี้เธอกลับไปก่อนสิทำให้เพื่อนเนี่ยตัดสินใจที่จะกลับไปก่อน แล้วทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันน่ะก็คือเพื่อนน่าจะประมาณสามคน นะคะคนคนนึงกลับไปก่อนแล้วก็อีกสองคนก็ก็เล่าในลักษณะแบบเดียวกันเห็นไหมคะว่าเนี่ยคือ มันมันชัดเจนมากอ่ะ ก็ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลไอ้พวกกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ไม่เชื่อว่าคุณบาสก็คงจะเอาไปสู้คดีนะว่าเขาไม่ทราบจริงๆ แล้วก็เนี่ยด้วยความที่เราพูดกันไปแล้วว่าสามัญสำนึกหรือว่า common sense อ่ะคือไม่ได้เข้าข้างบาสแต่ว่าเวลาที่คุณไปนั่งในผับอ่ะ ทุกคนมันก็มีมีความคิดส่วนหนึ่งแหละว่าการที่คุณได้รับการสกรีนมาจากกาดข้างนอกแล้วเนี่ยคือเฮ้ยมันมันประชาชนมันมันไม่ได้เป็นตำรวจไซเบอร์นะเว้ยมันไม่ได้เป็นตำรวจที่มานั่งตรวจสอบบัตรประชาชนคนอื่นอ่ะคือถ้าคุณเข้ามาในผับแล้วมันมันเป็นเรื่องของการหาความบันเทิงแล้วแหละถูกไหมมี่ถึงได้บอกว่ามันมันไม่ make sense เลยกับการที่ว่าจะมานั่งจีบกันบอกเฮ้ย น้องน้องฝ้ายน้องหยุดก่อนพี่ขอตรวจบัตรประชาชนน้องก่อนอะไรเงี้ยคือมี่จะบอกให้นะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ ผู้หญิงก็ไม่โอเคนะเว้ยผู้หญิงก็แบบเฮ้ยอะไรวะผู้หญิงคนนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้ประหลาดประหลาดว่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคือคือมันมันมันไม่ make sense ไงแล้วก็อย่างที่บอกว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันเห็นชัดมากแล้วการที่สามสิบเจ็ดบอกว่าจะไปเที่ยวห้างแล้วคุณใส่เกาะอกอย่างเงี้ยมี่ก็ว่ามันแปลกๆนะคือเราไม่ได้ไปว่าผู้หญิงแต่ว่าเราแค่วิเคราะห์ไปตามความจริง ซึ่งเมื่อเช้ามี่พูดไปหมดแล้วแหละว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดการให้สัมภาษณ์สิ่งที่ พ่อหรือว่าตาเล่าให้ฟังว่าน้องสิบเจ็ดมาเล่าให้ฟังเนี่ยมี่บอกได้เลยว่ามันไม่ make sense ทุกอย่างเลยหรือแม้กระทั่งการที่เด็กสิบเจ็ดบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไปเที่ยวเลยคิดว่าจะไปเที่ยวห้างแล้วการที่ไปเที่ยวห้างอ่ะคุณใส่เดรสแบบนี้มี่ก็คิดว่ามันไม่โอเคนะเออจริงๆมันมันสำหรับเป็นงานกลางคืนอะนะอันนี้อันนี้บอกด้วยความสัตย์จริงว่ามี่ไม่ได้รู้จักทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งคุณคุณคุณบาสมี่ก็ไม่เคยไปชื่นชมเขานะแล้วเรามีความรู้สึกว่าตั้งแต่ไม่ได้โม้อะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณบาสเป็นคนยังไง ขอย้ำอีกครั้งไม่ได้เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นแต่วิเคราะห์ไปตามเนื้อข่าวเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของคุณบาสที่เข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ในคลิปนี้นะคะแต่โอเคใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมี่ก็จะพูดนะคะว่าก็อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะให้ทางพรรคก้าวไกลด้วยทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายรวมทั้งคนที่ฟังคลิปมีอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ ตระหนักเอาไว้เสมอนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งชายทั้งหญิงมีสิทธิ์ที่จะล่าด้วยกันทั้งคู่ด้วยความที่ว่ามันมีเทคโนโลยีเข้ามาเห็นไหมคะอย่างในเรื่องของแก๊ง call center เนี่ยทุกคนก็เห็นปัญหามันเรื้อรังมานานแต่ว่า ข้าราชการไทยหรือว่าตำรวจไทยยังไม่สามารถกำจัดได้เลยนะคะแล้วก็มีการอ้างอิงจากตำรวจเข้ามา เข้ามาหลอกมาตบทรัพย์อะไรเยอะแยะแต่ ดี อี หรืออะไรก็ไม่สามารถทำอะไรได้เห็นไหมคะถึงได้บอกว่าประชาชนเนี่ยต้องมีสตินะคะแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของคนที่มีมีความคิดความอ่านเสมอ คุณรับสายแล้วเนี่ยไม่ใช่หลงละเมอเพ้อพกไปกับเขานะคะก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเรากำลังถูกหลอกเปล่าวะเรากำลังมีเขาไหมเรากำลังถูกตบทรัพย์ไหมนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ต้องรู้เท่าทันแล้วแหละตอนนี้นะคะแล้วก็หวังว่าในกรณีของคุณไอซ์นะคะในกรณีของ คุณบาสเนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์ในการที่ให้หลายๆคนเนี่ยรู้เท่าทันด้วยโอเคนะคะมาตบท้ายกันที่ อ่าคุณคุณไอซ์นะคะที่ได้ โพสต์ข้อความนะคะว่าเออเนี่ยตอนนี้เขารอดปากเกี่ยวปากกานะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ ตัวคุณไอซ์นะคะได้โพสต์แล้วก็ขอบคุณสังคมด้วยนะโดยที่ว่าคุณไอซ์เนี่ยบอกว่าไอซ์เนี่ยได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะคะออกจากศาลแล้วกำลังจะไปประชุมสภาไอซ์เนี่ยจะขอทำงานต่อทันทีจะขอเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุกคนได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวออกมาสู้คดีตามที่รัฐธรรมนูญได้รับรองเอาไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมามันมีค่ากับพวกเรามากจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะคุณไอซ์เนี่ยเหมือนกับเกิดใหม่เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งแค่นั้นเองเพราะคุณอย่าลืมนะ ว่าคุณไอซ์เนี่ยก็โพสต์โพสต์เอาไว้เยอะโดนแคปไว้เยอะแล้ว ในถ้าเปรียบเทียบป้าอัญชัน ป้าอัญชันนี่คือโดนไปสี่สิบสามปีนะคุณคิดดูดิคือเห็นไหมคะว่ามันเป็นด้วยจังหวะชีวิตจริงๆอะที่ ป้าอัญชันเนี่ยมาก่อนการก็คือมาในยุคที่หนึ่งหนึ่งสองมันมืดดำจริงมันยังไม่ได้มีการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยขนาดนี้ป้าอัญชันเลยโดนไปในยุคมืดของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สี่สิบสามปีนะคุณ คือแทบแทบจะคุณคุณไม่มีโอกาสที่จะออกมานอกกำแพงคุกแล้วอะ มันมันเป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมาก แล้วก็เปรียบเทียบอีกคดีหนึ่งก็คือคุณ เอ่อมีนึกก่อน คือคือคุณอะไรนะ คุณสมบัติทองย้อยกล้ามากเก่งมากขอบใจหกปีเห็นไหมคะว่า เหมือนกันเลยคุณไอซ์ก็หกปี เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เฉียดฉิวมากอะมันเฉียดฉิวเพราะฉะนั้นมี่ถึงบอกว่ามันมันเหมือนกับเกิดใหม่ เกิดใหม่ในระยะเวลาสั้นๆนะคะส่วนในครั้งหน้าเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดไปลุ้นกันอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไอซ์ก็เลยมีความรู้สึกโอ้โหแบบขอบคุณน่ะ เขาเลยต้องเร่งทำเพื่อประชาชนน่ะแล้วเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย ก็อันนี้ขอขอแสดงความยินดีกับคุณไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะและหวังว่าจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ประชาธิปไตยจะเบ่งบานในสังคมนะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่อย่าลืมนะคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจโอเคนะคะลากันไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ